สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงการฝึกการหายใจแบบโยคะนะคะ ในโยคะจะมีการฝึกการหายใจแบบสลับรูจมูกนะคะ คือหายใจเข้าทางหนึ่งข้างของรูจมูก และหายใจออกทางอีกหนึ่งข้างนะคะ เพราะเราชีวิตเราปกติเนี่ยเราจะหายใจเข้าออกทาง2จมูกใช่ไหมคะ2รูจมูกของเรา แต่ในการฝึกโยคะเนี่ยจะเป็นการฝึกให้ปอดแข็งแรงด้วยการที่ถ้ามีอากาศเข้าแค่1เส้นทางของรูจมูก และออกแค่1เส้นทางของรูจมูกเนี่ยเราจะปอดมันจะแข็งแรงยังไง ปอดมันจะสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงขึ้นมาในการสูบอากาศหรือปล่อยอากาศออกไปได้ยังไงนะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ ในโยคะเนี่ยเราจะใช้มือขวา นิ้วโป้ง และ นิ้วนางนะคะ เวลานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยคือเราก็เก็บลงมาทางด้านหน้า เราเหลือแค่2นิ้ว ส่วนเจ้านิ้วก้อยเขาก็จะยกตามสเต็ปตามสไตล์ของเขานะคะ แต่เราจะใช้แค่นิ้วโป้งและนิ้วนางในการหมุนไปมาของรูจมูกด้านขวาและด้านซ้ายของเรานำมาเริ่มกันเลยนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยจะอยู่ที่จมูกขวาเห็นไหมคะ เห็น concept การแปะเนาะ แล้วเวลานำหมุน นิ้วนางนำก็จับมาอยู่ที่จมูกซ้ายนะคะ ถ้าจอนำสลับกับคนอื่นๆเนี่ยคือเราก็คือสลับเองนะคะ ให้ฟังจาก wording ว่านิ้วโป้งคืออยู่ที่จมูกขวา นิ้วนางคืออยู่ที่จมูกซ้าย และเราก็ใช้การหมุนข้อมือของเราแบบนี้ค่ะ ขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะ ในการฝึกหายใจ เริ่มแรกนะคะนำจากหายใจเข้าที่รูจมูกขวา การหายใจเข้าที่จมูกขวาฝั่งเดียวก็คือต้องปิดฝั่งซ้ายไว้ หายใจเข้าลึกๆทางรูจมูกขวานะคะ แล้วเวลาหายใจออกก็หายใจออกทางรูจมูกซ้าย ดังนั้นก็ต้องปิดขวา แล้วเปิดซ้ายเพื่อให้ออกมา เห็นไหมคะ เข้าจมูกขวานำก็หมุนฝ่ามือ เพื่อเปิดนิ้วโป้งที่มือขวา ออก ซ้าย เข้า ด้านขวา เห็นไหมคะ ออกซ้ายใช้การหมุนฝ่ามือ และเราจะทำอย่างนี้ข้างละ3ครั้ง เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆเลยค่ะ ปิดซ้าย หายใจออก เปิด เห็นไหมคะ หายใจเข้า เปิดขวา ปิดซ้ายอยู่ หายใจออก ปิดขวา เปิดซ้าย เพราะต้องการให้ลมหายใจออกเนี่ยออกทางรูจมูกด้านนี้ด้านเดียวนะคะ หายใจเข้า เข้าทางรูฝั่งนี้นะคะ หายใจออก ออกทางฝั่งนี้ฝั่งเดียว เพราะฉะนั้นเราหมุนมือของเราดีๆค่ะ ให้เขาคอนโทรลการหายใจแล้วคลาย อันนี้คือการหายใจสลับรูจมูกนะคะ และ เมื่อเราขวาหายใจเข้าแล้วเราก็ต้องลองเข้าทางฝั่งซ้ายด้วย เพื่อที่ว่าเกิดความสมดุลของร่างกายโยคะเนี่ยจะเป็นอะไรที่สร้างความสมดุลให้กับร่างกายทั้งขวาซ้ายแม้กระทั่งรูจมูกก็รูจมูกด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ เหมือนเดิมเราจะเข้าซ้าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิดขวา นำใช้นิ้วโป้งปิดขวา หายใจเข้า หายใจออกก็ออกทางขวาเห็นไหมคะ ให้ดูตามนิ้วนำนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย หายใจเข้า เข้าซ้าย ตอนนี้เข้าฝั่งนี้ค่ะ หายใจออกขวา ตอนนี้ก็ออกที่ฝั่งนี้นะคะ เข้า เห็นไหมคะ ใช้การหมุนนิ้วมือ ออก คลาย และเข้า ออก คราวนี้เป็น concept นำมาบอก concept ไปแล้วว่าเวลาหายใจเข้านะคะ ก็มีการสลับรูจมูกเข้าขวา ออกซ้ายนะคะนำก็ทำประมาณ 3 หรือ 5 ครั้งเหมือนกัน พอเข้าซ้าย เข้าซ้ายก็คือเปิดให้อากาศเข้าทางซ้ายและออกขวานำก็จะทำประมาณ 3 หรือ 5 ครั้งเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นอนุโลมะวิโลมะ เป็นการหายใจสลับรูจมูกของทางสายโยคะนะคะ ทางศาสตร์โยคะของเรา เพื่อเป็นการฝึกร่างกายฝึกปอดให้แข็งแรง และเจ้าตัวนี้นี่เองค่ะ เป็นพื้นฐานในการสร้างให้ปอดแข็งแรงและโรคต่างๆที่เกี่ยวกับภูมิแพ้หอบหืดก็จะหายไปนะคะ เราสามารถหายป่วยได้ด้วยการที่เราเริ่มการฝึกหายใจค่ะ และเมื่อเราฝึกหายใจเข้าขวาออกซ้ายเข้าซ้ายออกขวาแล้วนะคะ เราก็กลับมาพักหายใจสบายๆปกติธรรมดานะคะ ประมาณ 3-5 ครั้ง แล้วเราค่อยเริ่มการหายใจแบบอนุโลมะวิโลมะ ก็คือการหายใจสลับรูจมูกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การหายใจแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้เป็นประจำทุกๆวันเลยนะคะ เป็นการฝึก พื้นฐานเบื้องต้นของการฝึกทุกๆวัน อาจจะทำก่อนที่เราจะเริ่มฝึกโยคะก็ได้นะคะ เหมือนการสร้างสมาธิสร้าง ความสงบในใจก่อนที่เราจะเริ่มฝึกโยคะของเรา เราสามารถทำได้ทุกๆวันค่ะ ลองฝึกกันดูนะคะ เพื่อปอดเพื่อร่างกายที่แข็งแรงและโรคต่างๆภายในร่างกายของเราจะค่อยๆลดน้อยลงไปในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ